สวัสดีชาว Car Parking ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Car Parking ภาคสองเนาะวันนี้ก็มาไขข้อสงสัยของตัวเองเนาะว่ามันมีการแยกเซิร์ฟโปรแยกเซิร์ฟแท้กันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสเซิร์ฟโปรเนาะ นะครับปั๊มเงินมานะครับ แล้วก็มีการปลดรถมานะอันนี้ก็ ลายประจำตัวเนาะลายช้างนะครับ เอามาเปิดตัวในภาคสองแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะดูกันนะมันแยกยากมากเลยนะ นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยเนาะ ก็มีคนดูคนเล่นอยู่สองร้อยสามคนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟอังกฤษกัน ถ้าเกิดเป็นภาคแรกเนี่ยเข้าไปที่เซิร์ฟอังกฤษนี่ดูรู้เลย นะครับ คนออนไลน์จะไม่ถึงพันนะครับ แต่ตอนนี้คนออนไลน์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับ กลับมาที่เซิร์ฟไทยเนาะ แต่มันจะมีข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างเนี่ยที่ผมเห็นนะ มันจะแยกเซิร์ฟโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ผมลองทดลองมาแล้ว ผมมีทั้งหมดสี่รหัสนะครับ เป็นรหัสที่โปรเงินนะครับปลดรถสองรหัส แล้วก็เป็นรหัสเดิมๆเลยที่หาตังเองทำอะไรเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูเนาะออนไลน์ให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะมันโหลดช้านิดนึงนะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการแยกเซิร์ฟ เลยหรือเปล่าหรือว่าแยกแค่ผู้เล่นใหม่แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ นะ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูเนาะ อย่างอันเนี้ยเป็นรหัสที่โปรเงินนะครับโปรเงินแล้วก็ปลดรถนะครับ ปั๊มเงินมานะใช้แอปปั๊มเงินมานะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่ารถของแต่ละคนเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีรถเดิมเกมเลยเอาล่วงล่วงล่วงแป๊บนึง นะครับ ก็แทบจะไม่มีรถเดิมเกมเลยนะดู นะครับ แลมโบกินี่นะครับ อ่าเห็นไหม มีแต่รถ รถเติมรถปลดมาทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นรหัสโปรเนาะไม่ใช่เป็นรหัสโปรเป็นเซิร์ฟโปรนะครับ เอ่อ นะเห็นไหม แทบจะไม่มีรถเดิมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ดูรายชื่อผู้เล่นจะมี rank king ด้วยนะครับมี rank king ด้วย เคยมีน้องทักมาอยู่ว่าผมอยู่ rank king อะไรเงี้ย แล้วเราก็เข้าไปเราออนไลน์ไม่เคยเจอเลยไงนะครับดูรถแต่ละคัน นะดูแต่ละรหัสนะครับ ดูแต่ละคนเนาะ แทบจะไม่มีรถเดิมกันเลยอันนี้คือเซิร์ฟโปรเนาะ เดี๋ยวลองเอารหัสโปรอีกรหัสหนึ่งลองเข้ามาดู นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะมันจะมีความแตกต่างไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นเฟอร์รารี่เนาะ รหัสนี้จะมีเฟอร์รารี่นะครับที่แต่งลาย นะแล้วก็มีกระป๋องนะครับ อ่าเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสก่อนเนาะนี่รหัสที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นรหัส ที่โปรเงินแล้วก็ปลดรถมาเหมือนกันนะครับก็ดูจากรถเนาะ <laughs> ไม่มีรถเดิมเลย นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีทองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีทองก็เลยปลดรถอ่าไม่ได้ปลดช่อง นะครับเลยมีรถแค่สามคัน อ่าเข้ามาดูเหมือนเดิมนะเข้ามาดูเหมือนเดิมก็เซิร์ฟไทยตอนนี้มีอยู่สองร้อยห้านะครับ ไปดูเซิร์ฟอังกฤษ พันสามร้อยห้าสิบ พันกว่าเหมือนเดิมนะครับคือแยกไม่ออกดูไม่ออกถ้าเกิดเป็นภาคแรกเนี่ย ไปดูเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยคนจะออนไลน์อยู่ไม่ถึงประมาณสี่ห้าร้อยอันนั้นคือเซิร์ฟโปรแน่นอนนะครับ ดูง่ายนะแต่เนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับ เหมือนกับเขาไม่ได้แยกเซิร์ฟอะเหมือนเขาแยกห้องเฉยๆนะครับว่าเป็นห้องผู้เล่นธรรมดากับผู้เล่นที่ ปลดล็อกหรือแฮ็กอะไรต่างๆเนี่ยที่มี จี จี ที่มีเป็นรหัสการปลดล็อกอะไรพวกเนี้ย นะครับ อันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ เออขี้เกียจตั้งค่าตัวบังคับรถใหม่ นะครับ ใช้ตัวแบบเป็นรูปพวงมาลัยอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดถนัดเป็นปุ่มอักษรลูกศรมากกว่า นะครับก็จะ <laughs> ขับวนๆนิดนึงนะ มันแล้วแต่คนถนัดนะบางคนก็ผมเห็นเขาทำคลิปกันก็ ใช้พวงมาลัยบังคับถนัดกว่ามันแล้วแต่คนเล่นเนาะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ แต่ตัวผมนะผมไม่ซีเรียสนะครับกับการแยกเซิร์ฟเซิร์ฟโปรเซิร์ฟแท้อะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะว่า ผมไม่ใช่สาย จูนรถแรงนะครับผมเป็นออกไปแนวแต่งแต่งลายรถออกแบบลายรถมากกว่าเพราะฉะนั้นเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับยิ่งเซิร์ฟโปรยิ่งดีเลยผมปั๊มเงินมาเนี่ยนะครับมันก็มีเงินในการมีทุนในการแต่งรถค่อนข้างเยอะนะครับ สบายผมเลยตอนนี้แต่งรถขายนะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น มัน สำหรับผมไม่ไม่ซีเรียสแต่ผมคิดว่าคิดว่าอนาคตมีแน่ๆครับ ไอการแฮ็กปลดรถแฮ็ก เครื่องอะไรพวกเนี้ยรถบัครถอะไรเดี๋ยวมันต้องมีเข้ามาในเมื่อเราเริ่มปลดกันได้แล้วเริ่มทำโปรเงินโปรอะไรกันได้แล้วเห็นไหม อันนี้รถก็แทบจะไม่มีเดิมเกมเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นรหัสที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟอ่าเป็นเป็นห้องโปรนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแยกเซิร์ฟหรือเปล่าอาจจะแยกห้องเฉยๆนะครับ ก็ เนี่ยมี ranking อีกแล้วนะครับ เนาะ สำหรับคนอื่นที่ซีเรียสเนี่ยบางทีเราโอ้โหหาเงินแทบตายอะไรเงี้ยเขาแยกเลยนะเขาแยกออกเลยอ่ะอันนี้เป็นรหัสแท้นะครับดูจากอันนี้ช้างลายช้างแต่งไม่เสร็จนะตังไม่พอ นะครับ <laughs> ตังไม่พอแล้วก็ยังไม่ได้ไปหาเก็บกล่องเลย นะครับยังไม่ได้ไปหาปั๊มจริงๆผมเก็บกล่องรหัสเนี่ยผมได้มาหลายแสนอยู่นะ แต่ว่าผมเอาไปลองทำเครื่องลองแต่งเครื่องดูอันนี้เป็นรหัสแรกเลยที่ผมมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็ เซิร์ฟไทยสองร้อยหนึ่งนะครับเซิร์ฟอังกฤษ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เห็นไหมแยกไม่ออกเลยนะครับแยกไม่ออกเลยว่าเป็น เอ่อเขาแยกห้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอออนไลน์เข้าไปแล้วเราจะเห็นความแตกต่างนะครับพอออนไลน์เข้าไปปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า ความแตกต่างของ ผู้เล่นนะครับในห้องแต่ละห้องที่เราเข้าไป นะครับ อย่างผมใช้รหัสเนี้ยผมไม่เคยเจอ rank king เลย นะครับ และ ผมแทบจะไม่เจอรถพิเศษเลยพวก Lamborghini พวกเฟอร์รารี่พวกอะไรพวกเนี้ยแทบจะไม่เจอแต่มีนะมีแต่ผมอาจเขาอาจจะเติมเติมแล้วซื้อมาอะไรพวกเนี้ย นะหรือมันอาจจะหลุดจากโปรมานี้ผมไม่รู้นะครับ แต่เห็นมีอยู่เหมือนกัน นะเนี่ยเห็นไหม มาแล้วซีวิกนะครับอันนี้เป็นรถแบบว่าราคาซื้อด้วยเงินได้เนาะ ซื้อด้วยเงินเขียวได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถพวกนี้มากกว่านะครับ อ่าเห็น เห็นไหม อี เค นะครับอะไรพวกเนี้ย นะถ้าเกิดเข้ามาใช้ผมใช้รหัสเนี้ยจะเข้ามาเจอรถพวกเนี้ยมากกว่านะครับแล้วก็คนที่อยู่ในลานขายรถเนี่ยจะมีน้อย เพราะส่วนใหญ่ก็จะไปวิ่งเก็บกล่องเก็บทำภารกิจทำไอ้นู่นไอ้นี่หาตังกันนะครับเนี่ยแล้วรหัสก็จะไม่มีไม่มี rank สูงๆเลย นะครับไม่มี rank king เลยนะไม่เคยเจอ rank king ใน ในรหัสนี้นะครับที่ผมมาเล่นรหัสเนี้ย นะ นะเดี๋ยวไปดูอีกรหัสหนึ่งนะครับอีกรหัสหนึ่งก็เป็นรหัสเซิร์ฟแท้เหมือนกันอ่ะอันนี้เป็นรหัสหลักของผมเลยนะครับรหัสหลักที่ผมเล่นประจำอันนี้ก็ นะ เอ่อ เอามาจาก คือเริ่มมาแต่งรถนะครับในในในภาคสองแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นลายคิตตี้เนาะ ก็เป็นลายของรหัสหลักผมในภาคหนึ่งเหมือนกันนะครับลายคิตตี้กับลายช้างเนี่ย นะครับเดี๋ยวเอาเอาเป็นลายช้างไปขี่เล่นแล้วกันเนาะ นะครับ ออนไลน์อ่ะตอนนี้จะให้ดูอีกทีนะอันนี้ก็ไปดูเซิร์ฟอังกฤษนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟไทยมีสองร้อยสิบห้าคนนะครับ เซิร์ฟอังกฤษก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด นะครับพันกว่าเหมือนกัน นะ มันแยกไม่ออกเลยมันแยกมันดูแทบไม่ออกเลยว่ามันเป็นเซิร์ฟแบ่งเซิร์ฟหรือเปล่าหรือเขาจะเป็นเซิร์ฟเดียวกันแต่ว่าแบ่งห้องห้องเล่นผู้เล่นธรรมดากับห้องผู้เล่นที่ใช้โปรนะครับใช้โปรแกรมโกงอะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะแค่แยกห้องเฉยๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้มาเจอกันหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นธรรมดากับผู้เล่นที่ใช้โปรนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหม พอเข้ามาห้อง ห้องอ่าผู้เล่นธรรมดาเนี่ยต้องคอยดูนะส่วนใหญ่ก็ มันจะกระจายไปทั่ว map เพราะว่าบางคนก็ทำภารกิจ อ่าทำภารกิจรายวันเพื่อจะเอาทองหรือบางคนก็วิ่งเก็บกล่องเขียวเพื่อจะหาเงินอยู่นะครับก็จะเป็นผู้เล่นใหม่ๆผู้เล่นที่แบบมาหาตังมาหาอะไรพวกเนี้ยแต่งรถนะครับแต่งลายรถหรือไม่ก็แต่งเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเห็นไหม ก็มาเจอรถกระบะมาเจออ่าอะไรเนี่ย นะครับ ก็ไม่ค่อยมีรถพิเศษไม่ค่อยมีรถแบบว่าพวกพันเหรียญพวกอะไรนี้เท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ข้างล่างเนาะส่วนใหญ่จะไปจอดรวมอยู่ข้างล่างต้องมีอะไรแน่ๆนะครับ ไปจอดรวมกันไปกระจุกกันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันต้องมีอะไรนะตรงหน้าโดนัทร้านโดนัทเนาะ อ่าลงมาถึงก็เจอเลยนะครับ Audi อาร์ แปด นะครับแล้วก็ ข้างหน้าเห็นแวบๆน่าจะเป็นแมคคาเรนเนาะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ามาจากไหนน่าจะเติมซื้อมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่าแล้วก็ไม่มีแรงคิงเนาะ สำหรับใครที่ไปซื้อรหัสมาหรือว่าไปจ้างเขาปั๊มเงินมาหรือไปซื้อเงินมานะครับให้ให้เขาปั๊มเงินมาให้ทำใจนะฮะอนาคตคุณต้องเจอรถบัคแน่ๆมันต้องมีเข้ามาแน่ๆครับเขาต้องหาค่ากันจนเจอจนได้แหละนะครับทำรถพิเศษต่างๆขึ้นมาแต่สำหรับผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าผมเป็นสายแต่งลายมากกว่าเนาะผมไม่ค่อยได้เป็นสายแข่งนะครับ